Mindset การกินผักเผื่อหลายคนยังไม่รู้คำว่า mindset คืออะไรคำว่า mindset เนี่ยสั้นๆก็คือกรอบความคิดของเราที่มีต่อสิ่งต่างๆครับ
Nuno.
ผมเชื่อว่าตอนเด็กๆหลายๆคนเนี่ยคงเกลียดการกินผักกันใช่ไหมครับจนแม้กระทั่งตอนนี้หลายคนก็อาจจะยังไม่กินผักกันเลยผมเองก็เคยเป็นหนึ่งในนั้นครับ ตอนสมัยเด็กตอนที่ผมได้กินผักเป็นครั้งแรกเนี่ยผมรู้สึกว่าสิ่งนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรกินเลยเว้ยแม่งโคตรแหวะเป็นสิ่งที่ไม่อร่อยที่สุดในโลกแล้วอะจริงๆผมก็เลยตั้งปณิธานกับตัวเองไว้ว่าผมอะจะไม่กินผักอีกแล้วจะไม่แตะผักอีกเลยแล้วตั้งแต่นั้นมาจนประมาณม ห้าครับตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ผมดูซีรีส์หลายเรื่องมากแล้วแน่นอนในซีรีส์เนี่ยก็จะมีฉากกินใช่ไหมล่ะครับแล้วแต่ละฉากคือแบบอือหือโคตรน่ากินและที่สำคัญในซีรีส์ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะกินคู่กับผักกันครับมันเลยเป็นหนึ่งสิ่งเนี่ยที่กระตุ้นให้ผมเนี่ยอยากลองทำตามครับตอนที่ผมกำลังกินหมูกระทะอยู่เนี่ยผมเลยลองใช้ผักกาดขาวเนี่ยห่อกับหมูไว้ครับแล้วก็ตามด้วยจิ้มน้ำจิ้มปั๊บเอาเข้าปากแค่นั้นแหละครับแม่งโคตรอร่อยคือมันได้ texture ของผักกาดขาวที่มันกรอบมาช่วยทำให้หมูเนี่ยเคี้ยวไปเนี่ยดูมีอะไรมากขึ้นครับต่อมาเลยตัวเด็ดเห็ดเข็มทองอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยครับกรุบกรุบกรอบกรอบยิ่งแบบหมาล่ายิ่งอร่อยครับแต่จริงๆแล้วเห็ดไม่ใช่ผักนะครับมันเป็นเชื้อราชั้นสูงและอีกหนึ่งอย่างครับคือกิมจิแม่งโคตรอร่อยทำให้ตั้งแต่นั้นมาเนี่ย mindset การกินผักของผมก็ได้เปลี่ยนไปเลยครับจากที่ผมบอกจะไม่กินผักจะไม่แตะผักแล้วเนี่ยผมก็ต้องมานั่งหาผักกินคู่กับอาหารมาเรื่อยๆเลยเว้ยและแน่นอนว่ามันจะมีผักที่เรากินได้บ้างกินไม่ได้บ้างก็สมกันไปครับผมเลยอยากมาบอกกับคนที่ยังไม่เปิดใจให้กับผักเนี่ยให้ลองกินดูไปเรื่อยๆก่อนครับเพื่อจะมีผักอะไรที่เราชอบแน่นอนว่าตอนแรกอาจจะยากครับแต่ถ้ากินไปเรื่อยๆเนี่ยอาจจะชอบผักขึ้นมาก็ได้นะครับแล้วก็อาจจะทำให้การกินอาหารของทุกคนเนี่ยสนุกขึ้นอร่อยขึ้นก็ได้นะครับแล้วอย่าลืมนะครับว่าผักเนี่ยก็มีประโยชน์มากมายหลายด้านนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คงจะเป็นช่วยในเรื่องการขับถ่ายครับไปแล้วครับบ๊ายบาย
หากเธอมีเวลา พอให้รบกวนได้ ช่วยฟังความใน